สวัสดีค่ะ น้องพิงไม่สบายค่ะ เลือดไหลออกจมูกค่ะ หายแล้วค่ะ ดีขึ้นแล้วค่ะ นอนตากพัดลมอยู่นี่ละค่ะ อุ้ยจ้าเอ๋อุ้ยใครมานี่ใครมานี่เห็นไหมคะ เดินเวียบเข้ามานี่ ฮะใครมาลูกฮะ มันเย็น เอ้ย เดินไม่ได้เกรงใจ แม่ใหญ่มากับแม่ใหญ่พริ้งเลยอย่าไปมองเขาลูก เขาไม่สบาย ไปหากินข้าวหนูนะลูกเขาไม่สบาย แม่กวาดบ้านถูบ้าน เขาจะนอนตากพัดลม แม่กวาดบ้านถูบ้านเขาเลือดจมูกออกค่ะเพื่อนๆ อืม อีหลาอายุมากแล้วค่ะ เอ้ย เจมาก็กินค่ะ นู่นนะ นอนฟังงานวัดอยู่เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมคะ ตาเอ อุ้งอิง โอ้นอนหลับเลยว่ะลูก <laughs> อีหลาหลับตอนนี้ลูก เย็นมาหาจ๋าสิลูกเย็น เย็นเอ้ย จิ้งจกคางคกนก โอ้ย ไล่ขันตะพืดตะพือจิ้งหรีด เอืองอ่าง โอ้ยโอ้ยโอ้ยไล่ดี ดีไม่รู้จะไล่เขาทำไมโอ้เย็นไหมลูก ลายเย็นบ่โอ้ ฟังงานวัดเห็นไหมงานวัดค่ะ ไม่ลมโชยมาเห็นไหมลูก เย็นสบายไหมคะ เย็นสบายไหมคะ น้องพิงไม่สบาย เลือดจมูกออกเป็นริมๆเลย แดดมันร้อนหรือว่าคะโอ้ดูท่า <laughs> ดูท่าอุ๋งอิงนอน <laughs> แต่ละคน อ่ะ ไปเข้าไป น้องมา น้องมากินกินอาหารได้ยังลูก น้องมาก็ฟันหลุดนะน้องพิงก็ฟันหลุดสองซี่แถมยังมาจมูกออกอีก อืมนี่ล่ะแม่ หล่ะแม่หายไวๆนะคะ ดูมะม่วงส้มโอเลย อีหล่าหายไวๆนะคะลูก อีหล่าคนเก่ง หล่าคนเก่งเนาะ นอน <laughs> จ้าเอ๋ จ้าเอ๋เจ๊มา เจ๊เอ๋เจ๊มา โอ้ยสวรรค์ท่าอุ๋งอิงนอน ไปดูสิ โอ้ ไม่กงไม่กวาดรองเท้าขอโทษนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วค่ะ กินอิ่มทั้งน้องพิงน้องมาน้องอุ๋งอิงน้องนมเย็นดูกิน ขึ้นไปกินอิ่มแม่ทำข้าวให้กิน นู่น ว้าย สวัสดีนะคะเพื่อนๆ